สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่ตามมาจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series ค่ะ episode นี้หวานมีตำนานรักสองบุปผางามตอนที่ สิบหก นะคะ ไฮไลท์สำคัญสำคัญสนุกสนุกของตอนที่ สิบหก มาฝากนะคะ ชีฟังค่ะ ได้ลอบเข้ามาในจวนของสกุลเยี่ยนเพื่อลอบฆ่าเยี่ยนชิงเจียง แต่ก็ถูกคนของเขาจับได้จึงเกิดการต่อสู้กันจนสุดท้ายแล้วฉีฟังก็ได้หนีเข้ามายังสวนในเรือนของฉีฟังเยี่ยน และได้พบกับฮวามูจิน ฮวามูจินนั้นจำฉีฟังได้ จึงได้กล่าวกับฉีฟังว่าตัวนางนั้นคือฮวามูจินเอง และพยายามเกลี้ยกล่อมฉีฟังว่าเหยียนชิงเจียงไม่ได้เป็นอย่างที่ฉีฟังกล่าวหา และได้บอกอีกว่าฉีฟังนั้นได้ถูกโต้อิงวานั้นสร้างเรื่องหลอกลวงจนฉีฟังเข้าใจผิดแต่ฉีฝั่งไม่เชื่อนางแล้วยังกล่าวหานางว่านางเปลี่ยนไปแล้วก็คิดจะทำร้ายนางอีกด้วย ทางด้านของเหยียนชิงเจียงแล้วก็คนของเขาตามล่าฉีฟัง จนมาเห็นเหตุการณ์ระหว่างฮวามูจินกับฉีฟังกำลังสนทนากัน และเห็นถึงความเด็ดเดี่ยวของฮวามูจิน แม้ว่าดาบของฉีฟังจะอยู่บนคอของนาง นางก็หาได้ตกใจกลัวไม่ ทั้งยังพยายามใช้เหตุผลเกลี้ยกล่อมฉีฟังและกล่าวแก้ตัวให้กับเหยียนชิงเจียงว่าเขานั้นไม่ได้เป็นคนเลวร้ายอย่างที่ฉีฟังคิด แต่ในทางกลับกันตลอดระยะเวลาที่นางอยู่ในจวนสกุลเหยียน ได้รับความดูแลเอาใจใส่และการปกป้องจากเหยียนชิงเจียงเป็นอย่างดี หลังจากนั้นก็ได้เกิดการต่อสู้กันเล็กน้อยก็ทำให้ฮวามูจินได้รับบาดเจ็บฮวามูจินจึงอาศัยโอกาสนี้กล่าวกับฉีฟังว่า คนเรานั้นต้องมองไปข้างหน้าอย่ามองแต่อดีตที่เจ็บปวดและได้มอบกำไรหยกวงหนึ่งให้แก่ฉีฟัง เพื่อให้เขานำไปขายแลกเงินให้ฉีฟังติดตัวเอาไว้ใช้ แต่ก่อนที่ฉีฟังจะจากไปเหยียนเฟยไปก็ได้ตามมาพบพอดีจึงเข้าใจว่าฉีฟังนั้นกำลังจับฮวามูจินเป็นตัวประกัน ซึ่งแท้จริงแล้วเป็นแผนส่วนหนึ่งของฮวามูจินที่ให้ฉีฟังจับนางเป็นตัวประกัน เพื่อให้ฉีฟังนั้นอาศัยจังหวะนี้หนีรอดไปได้เหยียนเฟยไปเห็นฮวามูจินถูกชีฟังจับเป็นตัวประกันก็ไม่กล้าทำอะไรรุนแรง เมื่อฉีฟังผลักฮวามูจินไปด้านหน้าแล้วก็หนีไป ก่อนที่ฮวามูจินจะล้มลง เหยียนเฟยไปก็อาศัยจังหวะนั้นรับนางไว้แล้วก็อุ้มนางเดินกลับเรือนไปค่ะ เมื่อพานางกลับมาถึงเรือนนอนแล้วนะคะ เหยียนเฟยไปพระเอกก็ได้ทำแผลให้นางด้วยตนเอง และสอบถามความจริงจากนางว่าแท้จริงแล้วฉีฟังเป็นใคร เหยียนเฟยไปก็ยอมรับว่าเขาดูออกตั้งแต่แรกแล้วว่าฮาวามูจินเนี่ยตั้งใจช่วยให้ฉีฟังนั้นหนีรอดไปได้ นางจึงได้เล่าให้เหยียนเฟยไปฟังว่าแท้จริงแล้วเดิมเนี่ยฉีฟังไม่ใช่คนเลวร้ายอะไร เขาเป็นเพื่อนเล่นกับนางแล้วก็ฮาวาจินซิลมาตั้งแต่เด็ก เปรียบเสมือนน้องชายของนางอีกคนหนึ่ง แต่เนื่องจากว่าเขานั้นเห็นพ่อแม่ของตนเองถูกฆ่าตายตั้งแต่เด็ก จึงทำให้มีพฤติกรรมเป็นแบบนี้ทางด้านเหยียนเฟยไปจึงกล่าวกับฮวามูจินว่าไม่ว่ายังไงเนี่ยตัวฮวามูจินเองนั้นก็ยังมีเขาและคนที่นี่ก็เปรียบเสมือนบ้านและครอบครัวของนางอย่าได้คิดว่าตนเองนั้นอยู่โดดเดี่ยวและต้องรู้จักดูแลตัวเองปกป้องตัวเองอย่าให้ได้รับบาดเจ็บอีก ทางด้านของเหยียนชิงเจียงผู้เป็นพ่อนะคะเมื่อเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นระหว่างฮวามูจินแล้วก็เหยียนเฟยไปจึงได้กล่าวกับเฉินวี่เจียวแล้วก็ทหารคนสนิทของเขาว่าไม่ว่าเหยียนเฟยไปและฮวามูจินนั้นจะมีใจให้กันหรือไม่อย่างไรก็ต้องทำให้สองคนนี้ครองคู่กันให้ได้เนื่องจากฮวามูจินนั้นจะเป็นส่วนสำคัญและเป็นแรงหนุนสำคัญที่จะทำให้เหยียนเฟยไปนั้นสามารถขึ้นครองราชย์ในอนาคตได้หลังจากออกจากเรือนนอนของฮวามูจินแล้วนะคะเหยียนเฟยไปก็ได้ไปพบกับพี่ชายฝาแฝดของเขาก็คือซือหม่าจี้เพื่อที่จะได้ปลอบใจเนื่องจากพี่ชายของเขานั้นเสียใจที่ฮวาจินซิวต้องกลายเป็นอนุของบิดาตนเองและซือหม่าจี้เองก็รู้ดีว่าต่อให้เขามีความรักลึกซึ้งที่ฮวาจินซิวขนาดไหนก็ไม่สามารถเป็นไปได้เนื่องจากตัวเขาเองนั้นต้องอยู่เพื่อปกป้องอุโมงค์ลับแห่งนี้ตลอดไป ภาพตัดไปทางด้านเหยียนเฟยเจียก็ได้แอบเข้ามาในเรือนนอนของฮวามูจินเพื่อมาพบนางเพื่อพานางไปดูของขวัญที่เขาเตรียมเอาไว้ให้กับนางแต่ปรากฏว่าเหยียนเฟยเจียน่าจะทำของที่เตรียมไว้ให้นางหล่นหายจึงกลับไปตามหาฮวามูจินนั่งรอเป็นเวลานานเหยียนเฟยเจียก็ไม่กลับมาสักทีจึงได้ออกไปตามหาโดยคิดว่าเหยียนเฟยเจียน่าจะหลงทางระหว่างตามหาอยู่นั้นก็ได้บังเอิญมาพบกับฮวาจินซิลที่พูดคุยอยู่กับซือหม่าจี้แต่นางเองนั้นเข้าใจว่าเป็นเหยียนเฟยไปจึงได้ยินบทสนทนาระหว่างซือหม่าจี้กับฮวาจินซิลนางจึงรู้สึกเสียใจและผิดหวังเล็กน้อยเพราะคิดว่าทั้งสองคนนั้นมีใจให้กัน ในตอนนั้นเองค่ะเหลียวเหวินเซิงได้เห็นแล้วก็ได้เชิญเหยียนชิงเจียงให้ออกไปดูดอกไม้ที่ทางเหยียนชิงเจียงสั่งให้เขาปลูกเอาไว้เมื่อห้าปีที่แล้วโดยปัจจุบันนี้ได้ออกดอกอย่างสวยงามแต่แท้จริงแล้วนะคะเหลียวเหวินเซิงเนี่ยตัวร้ายเลยค่ะได้คาดการเอาไว้แล้วว่าหากเหยียนชิงเจียงตามเขาออกมาดูดอกไม้จริงก็จะได้พบว่าฮวาจินซิลกำลังแอบพบปะอยู่กับซื่อหม่าจี้หรือที่ทุกคนเข้าใจว่าเป็นเหยียนเฟยไปเมื่อมาถึงสวนดังกล่าวก็ได้พบกับซื่อหม่าจี้ที่ปลอมเป็นเหยียนเฟยไป เหยียนชิงเจียงจึงได้กล่าวซักถามว่ามาทำอะไรที่นี่ ซึ่งแท้จริงแล้วนั้นตัวเขาก็ทราบอยู่แล้วว่าคนที่เขาคุยด้วยคือซือหม่าจุยที่ได้รอบออกมาพบกับฮวาจินซิวที่หลบหนีไปแล้วอยู่หลังโขดหินจำลอง เมื่อฮวามูจินเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดจึงได้ออกมาเป็นคนยอมรับว่าตัวเขาเองนั้นเป็นผู้ที่แอบอยู่หลังโขดหินจำลอง เพราะว่าไม่อยากให้เหยียนชิงเจียงรู้ว่าซือหม่าจุยที่ปลอมเป็นเหยียนเฟยไปและฮวาจินซิวแอบลักลอบเข้ามาในสวนต้องห้ามแห่งนี้ แต่ว่าเหลียวเหวินเซิงพ่อบ้านของตระกูลเหลียนนะคะ ก็ไม่เชื่อคำกล่าวของทั้งเหยียนเฟยไปแล้วก็ฮวามูจิน ก็ว่าแท้จริงแล้วผู้ที่หลบอยู่หลังโขดหินนั่นคือฮวามูจินเองเหยียนเฟยไปจึงได้กล่าวสำทับว่าสาเหตุที่ฮวามูจินต้องแอบอยู่หลังโขดหินก็เพราะว่าเขานั้นเป็นคนพาฮวามูจินออกมาเพื่อที่จะชมความงามของดอกไม้ เหลียวหวันเซิงจึงได้กล่าวกับเหยียนชิงเจียงว่าเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่เหยียนเฟยไปจะทำเรื่องเช่นนี้เหยียนชิงเจียงได้กล่าวว่าคนสองคนนั้นแอบคบกันรักชอบกันก็เป็นเรื่องปกติและตัวเขาเองนั้นก็ไม่มีเหตุผลที่จะแยกสองคนนี้ออกจากกันแม้ว่าจะต่างชนชั้นฐานะกันก็ตามเหยียนชิงเจียงจึงได้กล่าวประกาศออกไปว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปฮวามูจินนั้นเป็นอนุของเหยียนเฟยไปสามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้ดังครอบครัวปกติหลังจากนั้นเหยียนชิงเจียงจึงได้ให้ฮวามูจินตามเขากลับจวนเพื่อพูดคุยกันโดยที่เหยียนชิงเจียงได้กล่าวกับฮวามูจินว่าในบรรดาลูกเขาทั้งหมดนั้นเหยียนเฟยไปคือลูกที่เขารักมากที่สุดและมีความสามารถโดดเด่นที่สุดและยังเป็นบุตรชายของภรรยาที่เขารักมากที่สุดก็คือเซี่ยเหมยเซียง และเหยียนชิงเจียงนั้นยังได้กล่าวถึงอดีตที่แสนเจ็บปวดของเขาว่าตัวเขาเองนั้นมีความเจ็บปวดแค่ไหนที่ต้องเห็นภรรยาตนเองนั้นเสียชีวิตลงอย่างทรมานโดยที่ตัวเขาเองนั้นไม่สามารถตามมาช่วยไว้ได้ทันและในฐานะพ่อเขาเองก็รู้สึกผิดกับลูกชายเป็นอย่างยิ่งที่ไม่สามารถทำให้ลูกชายของเขานั้นมีความสุขได้ในตลอดเวลาที่ผ่านมาและสาเหตุที่แท้จริงที่เขากล่าวเรื่องราวทั้งหมดให้ฮวามูจินฟังนั้นก็เพราะว่าอยากให้นางรับรู้ว่าเหยียนเฟยไปนั้นมีความสำคัญกับเขามากแค่ไหนและหวังว่านางเองจะซื่อสัตย์และจงรักภักดีต่อเหยียนเฟยไป หากว่านางไม่ซื่อสัตย์และจงรักภักดีกับเหยียนเฟยไปนางจะต้องชดใช้อย่างถึงที่สุดจบตอนที่ สิบหก แล้วนะคะสำหรับตำนานรักสองบุปผางามค่ะกำลังสนุกเลยนะคะเดี๋ยวตามหวานไปในสรุปไฮไลท์ประเด็นสำคัญของซีรีส์จีนเรื่องตำนานรักสองบุปผางามตอนที่ สิบเจ็ด ค่ะมีความสุขกันมากๆนะคะหวานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ